เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
ปล่อยนะ
ไม่ปล่อยครับ โอ้โหแรงเยอะจังเลยครับ
อย่ารถบรรทุก
ไอ้ฝรั่งขี้นก หน้าตาแกก็ดูไม่ได้แล้ว อย่าหาเรื่องเจ็บตัวดีกว่า แกรู้ไหมเวลาฉันโกรธเนี่ย มันน่ากลัวขนาดไหน พี่ครับอยู่ทางนี้ครับพี่ครับพี่ครับเนี่ยครับคุณเคสอยู่เนี่ยครับพี่ครับเฮ้ยเดี๋ยว 2-1เลยเหรอ ขอค่าเบาะแสด้วยครับ
โอ้โห พูดจะแน่ที่แท้พวกเราก็เห็นแก่เงิน
ขอบคุณครับ
คุณต้องกลับไปกับเรา
ไม่ ฉันไม่กลับ
เดี๋ยว ไม่ได้ยินเหรอผู้หญิงเขาบอกว่าเขาไม่กลับอ่ะ คุณหนีไปก่อนเลย
ถอยไป
ไม่
บอกให้ถอยไปไง
ฉันไม่ถอย
ไม่ถอยใช่ไหมไม่ถอยไม่ถอย
อย่า
เฮ้ย ไอ้ คุณหนีไปสิหนีไปเลย
บ้าพลัง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พี่ช่วยน้องไม่ได้น้องสาธุขอโทษ
ช่วยด้วยสาธุโดนซ้อมรีบไปเร็ว
นายนั่นก่อเรื่องอีกแล้วเหรอ
เขาไม่ได้ก่อเรื่องนะเขาช่วยฉัน หยุดนะฉันบอกให้หยุด
เคส คุณกลับมาทำไมอีกอะ
นั่นน่ะสิน้องฉันสู้เพื่อเธอเกือบตายแล้วกลับมาทำไม
ฉันจะไม่หนีอีกแล้วนายบ้าพลัง ฉันน่ะ คือนางแบบที่นายอ่านข่าวเมื่อเช้าเนี้ย แล้วพวกเนี้ย ไม่ได้คิดจะมาทำร้ายฉันหรอก เขาจะมาตามฉันให้กลับไปแถลงข่าว ที่ฉันหนีมาเพราะฉันยังไม่พร้อม แต่ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว
เชิญครับ
ขอบคุณนะ นายทำให้ฉันกล้าเผชิญหน้ากับความจริง ฉันเชื่อแล้วล่ะ ว่าโลกนี้มันไม่เลวร้ายไปหมด
น่าจะเชื่อให้เร็วกว่านี้อีกนิดนึงก็ดีนะครับ
ขอบคุณมากนะ ที่ทำให้ฉันมองโลกในแง่ดี กล้าเผชิญกับปัญหา ไม่ใช่หนีปัญหา ฝากสาธุด้วยนะ
คนล้มต้อง ขอโทษครับ
ไม่ต้องมาขอโทษเลยพี่เวทไปเลยไปเลยชอบลุมดีนะ
ก็คนล้มต้องซ้ำอะครับมันเคยตัวครับ
อุ้ยนี่ คุณเป็นยังไงบ้างอะ สาธุ นี่ นายหายไปไหนมา แล้วทำไมฉันถึงจำนายไม่ได้อะ นี่ วันนี้ฉันตามหานายทั้งวันเลยนะ เป็นห่วงแทบแย่
ผมก็ตามหาคุณทั้งวันเหมือนกันพลอยใส ยิ่งอยู่ใกล้กันเนี่ย ทำไมมันยิ่งรู้สึกเหมือนว่าเราอยู่ห่างกันไปทุกที
แล้วทำไม นายถึงกลายมาเป็นคนได้อะ
พลอยใส ผมมีบางอย่างอยากจะบอกคุณ อยากบอกในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งว่า ผม
สาธุ
นายเลือกบำเหน็จได้ถูกต้องที่สุดละ นายทำได้คุ้มค่าจริงๆสาธุ
สาธุ สาธุ นายอย่าหายไปไหนอีกนะสาธุ
ขอบคุณครับ
นี่ ถ้ามีอะไรให้เราช่วยอ่ะบอกเราได้นะ
ขอบคุณนะมีเคสมาช่วยเนี่ยโครงการเราอ่ะน่าสนใจขึ้นตั้งเยอะเลย
พี่เครู้เปล่าเวลาพี่เคยิ้มเนี่ยนะสวยที่สุดเลย
นี่ ยิ้มสวยกว่าพี่ด้วยหรือเปล่าสำลี
พี่ก็ยิ้มสวยนะสวยระเบิดสวยกระจายเลย
นี่สำลีโรงเรียนใหม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เฮ้ยสนุกมากๆเลยเพื่อนๆก็ดีกันทุกคนเลยอะจ้ะ ถ้าสำลีไม่ทำตามที่พี่เคสอนอะคงไม่เจออะไรดีๆแบบเนี้ย
ถ้าสำลีไม่สะกิดใจพี่อ่ะ พี่คงไม่กล้าไปเจอหน้ากับความจริงอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะจะได้เจอกับสาธุอีก เราอยากขอบคุณเขาที่ทำให้เรามีวันนี้
ป่านเนี้ยเขาคงรู้แล้วล่ะ
สาธุ งอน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  ยังไม่หายงอนอีกเหรอฮะก็บอกแล้วไงว่าเขาบัญชาลงมาว่าห้ามพี่ช่วยนายไม่ว่าด้วยวิธีใด
ๆครับขอบคุณครับ แต่ความจริงพี่เทวันไม่ช่วยผมก็ดีแล้วล่ะครับไม่งั้นผมคงไม่มีโอกาสได้ตัดสินใจเองฮะ ชีวิตคนเรามีสิ่งสวยงามและงดงามอยู่มากมายขึ้นอยู่กับมุมมองของเราว่าจะมองเห็นในแง่ดีหรือแง่ร้าย
ผู้ใดเห็นความมหัศจรรย์ของชีวิตผู้นั้นย่อมเห็นความสุข
สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ